ในบ้านไม้เก่ากลางหมอก หญิงสาวคนหนึ่งแต่งงานกับพ่อของสามีเก่าที่ตายไปแล้ว แต่เพียงสิบวันหลังจากนั้น เธอกลับพบกล่องไม้ปริศนาที่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่ เสียงจากใต้พื้นบ้านเริ่มดังขึ้นทุกคืน เธอได้ยินเสียงเรียกชื่อจากคนที่ตายไปแล้ว และในคืนฝนตกคืนนั้น ความจริงที่พ่อสามีปิดบังไว้ก็ถูกเปิดเผย ความจริงที่ไม่มีใครควรรู้ เพราะสิ่งที่ถูกฝังใต้บ้านนั้น มันไม่ใช่ศพ แต่มันยังมีชีวิต ค่ำคืนที่เงียบสงัด สายลมพัดผ่านต้นมะม่วงหลังบ้าน กลิ่นดินเปียกจากฝนยามเย็นยังไม่จางหาย แก้วยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอน มองเงาของตัวเองที่สะท้อนกลับมา ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความสับสน สิบวันแล้ว หลังจากเธอแต่งงานกับพ่อสมชาย ชายสูงวัยผู้เป็นพ่อของอดีตสามีเธอเอง บ้านหลังนี้เงียบผิดปกติ ทุกคืนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินไปมาในโถง แต่เมื่อเปิดประตูออกกลับไม่มีใครอยู่ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนถูกมองอยู่ตลอดเวลา แม้ในยามอาบน้ำ แม้ในตอนหลับ บางครั้งเธอเห็นเงาผ่านกระจกหน้าต่าง เงานั้นดูคล้ายชายหนุ่มคนหนึ่ง รูปร่างเหมือนต้นสามีเก่าที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ในใจแก้วสั่นไหว เธอจำได้ดีว่าต้นเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรถชน ในวันที่เขากำลังจะกลับมาหาเธอ แต่ตั้งแต่แต่งงานกับพ่อสมชาย เธอกลับได้ยินเสียงเรียกชื่อจากที่ว่างเปล่า เสียงที่แผ่วเบาเหมือนมาจากใต้พื้นบ้าน คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าจนแสงวาบเข้ามาในห้อง เธอตกใจเมื่อเห็นรูปถ่ายใบหนึ่งร่วงจากกำแพง รูปนั้นคือภาพของต้น แต่ด้านหลังมีตัวอักษรที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ลายมือสั่นๆเขียนว่า พ่อรู้ความจริงหมดแล้ว หัวใจแก้วเต้นแรง เธอรู้สึกหนาวทั้งที่ห้องไม่มีลม เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง ชัดจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของใครบางคนใกล้ประตู มือเธอสั่น ค่อยๆหมุนลูกบิดประตู เปิดออกช้าๆ ที่ปลายทางเดิน เธอเห็นเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ เสื้อเปียกน้ำฝุ่นติดเต็มตัว แสงฟ้าแลบสว่างวาบทำให้เธอมองเห็นใบหน้าอย่างชัดเจน ใบหน้านั้นคือต้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกไม่ใช่แค่การเห็นผี เพราะดวงตาของเขาแดงก่ำ และในมือเขาถือกล่องไม้เล็กๆที่เปื้อนเลือด แก้วก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เสียงของต้นดังขึ้นเบาๆ เธอรู้ไหมว่าในกล่องนี้คืออะไร เธอสั่นเทา ไม่กล้าตอบ ต้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นเลือดคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก เขาเปิดฝากล่องช้าๆ ในกล่องนั้นมีแหวนทองวงหนึ่ง วงเดียวกับที่แก้วเคยสวมในวันแต่งงานกับเขา มันไม่ใช่แหวนธรรมดา ต้นพูดด้วยเสียงสั่น มันคือสิ่งที่พ่อเธอซ่อนไว้ก่อนเธอแต่งกับเขา แสงไฟกระพริบ เสียงประตูดังปังจากข้างหลัง พ่อสมชายยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าขาวซีด ในมือถือมีดเล่มหนึ่ง แก้วตัวแข็งทื่อ เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาเหมือนจะกลบเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรง พ่อสมชายก้าวเข้ามาช้าๆ มีดในมือสะท้อนแสงฟ้าแลบเป็นประกายเย็นเยียบ ต้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ร่างของเขาดูซีดจางราวกับหมอก แต่สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า พ่อแก้วพึมพำ เสียงของเธอสั่นจนแทบไม่ออกเป็นคำ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พ่อสมชายไม่ตอบ เขาเหลียบมองกล่องไม้ในมือของต้น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ราวกับเขารู้ดีว่าข้างในนั้นซ่อนอะไรบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิด เธอไม่ควรแตะต้องมัน เสียงพ่อสมชายดังขึ้นต่ำและแข็ง ของสิ่งนั้นมันเป็นของคนตาย ต้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเฉียบจนขนแขนแก้วลุกชัน ใช่ ของคนตายจริงๆ เขาก้มลงมองกล่องไม้ในมือ แต่คนที่ทำให้ฉันตาย ยังมีชีวิตอยู่ในบ้านนี้ พ่อสมชายถอยหลังหนึ่งก้าว มือที่ถือมีดเริ่มสั่น แกไม่รู้เรื่องหรอกแก้ว มันเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเหรอ เสียงต้นดังขึ้นจนไฟในบ้านกระพริบ รูปบนผนังร่วงลงมากระแทกพื้นเสียงดัง งั้นทำไมเลือดของฉันถึงอยู่ในรถของพ่อ แก้วอ้าปากค้าง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ เธอเริ่มเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน วันนั้นต้นบอกว่าจะไปหาพ่อที่ไร่นอกเมือง หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เธอค่อยๆหันไปมองพ่อสมชาย น้ำตาคลอในดวงตา พ่อนี่มันจริงหรือเปล่า พ่อสมชายสั่นหัว มันไม่ใช่อย่างที่คิด พ่อไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาเริ่มสั่นสะท้าน วันนั้นต้นรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับแม่ของเขา เขาโกรธมากพ่อแค่จะกันเขาไว้ ต้นตะโกนขึ้น กันฉันไว้หรือผลักฉันตกเหว เสียงลมพัดแรงจนม่านปลิวว่อน กลิ่นควันไฟโชยมาแต่จมูก หลอดไฟในห้องแตกดังแกรก ทุกอย่างมืดสนิท แก้วกรีดร้อง มือของใครบางคนคว้าข้อมือเธอไว้แน่น เธอไม่รู้ว่าเป็นพ่อสมชายหรือต้น เพราะมือข้างนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง แล้วแสงฟ้าแลบก็ส่องสว่างอีกครั้ง ต้นหายไป เหลือเพียงกล่องไม้ตกอยู่บนพื้น กล่องเปิดออกจนเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในชัดเจน ไม่ใช่แค่แหวนทอง แต่ยังมีจดหมายเก่าที่ขอบเปื้อนเลือด แก้วค่อยๆหยิบขึ้นมา ลายมือในจดหมายคือลายมือของต้น เขียนไว้ว่า ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าฉันไม่อยู่แล้ว แต่เธอต้องรู้ไว้ความจริงทั้งหมดอยู่ที่พ่อของฉัน เขาไม่ได้แต่งงานกับเธอเพราะรัก แต่เพราะเขากลัวว่าเธอจะพูดความจริงออกไป แก้วหน้าซีดเธอเงยหน้าขึ้นมองพ่อสมชาย พ่อหมายความว่าไง พ่อสมชายพยายามพูดแต่เสียงติดขัดในลำคอ แก้ว เธอ เธอไม่ควรรู้เรื่องนี้ เรื่องอะไร แก้วร้องลั่นน้ำตาไหลพราก พ่อสมชายค่อยๆวางมีดลงบนโต๊ะ เขาทรุดตัวลงนั่ง แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความลับที่กดทับมานาน ต้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ เขาพูดช้าๆน้ำเสียงสั่น และเธอก็ไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ของพ่อ แก้วเบิกตากว้าง ร่างของเธอสั่นไปทั้งตัว เสียงลมหยุดนิ่ง ฝนก็หยุดตกในทันที หมายความว่าอะไรนะ เธอถามเสียงแผ่ว พ่อสมชายหลับตาแน่น เธอคือเลือดเนื้อของพ่อ โลกทั้งใบของแก้วหมุนคว้าง ทุกเสียงรอบตัวดับวูบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก เธอถอยหลัง มือปล่อยจดหมายหล่น แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และในเงานั้นเธอเห็นใบหน้าของต้นปรากฏอยู่ตรงกระจก ดวงตาเขาเศร้า ปากของเขาขยับช้าๆ ความลับของพ่อคือคำสาปของบ้านนี้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่น บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน และในเงาความมืดนั้น แก้วรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากใต้พื้นบ้าน พื้นบ้านสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงไม้ลั่นเอียดอัดดังขึ้นจากใต้เท้า กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเลือดจางๆลอยขึ้นมา แก้วมองลงไปยังรอยแตกตรงพื้น แสงวาบจากฟ้าแลบส่องให้เห็นบางอย่างขยับอยู่ข้างล่าง เธอก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก พ่อสมชายมองรอยแตกนั้นด้วยใบหน้าซีดขาว อย่าลงไป แก้วอย่าลงไปตรงนั้น ข้างล่างมีอะไร เธอถามเสียงสั่น ทำไมมันถึงขยับได้ พ่อสมชายไม่ตอบ เพียงส่ายหน้าแล้วถอยหลัง เหงื่อไหลเต็มใบหน้าแม้ในอากาศเย็นเฉียบ นั่นไม่ใช่คน เขาพูดเบาๆ มันคือสิ่งที่พ่อเก็บไว้ตั้งแต่คืนนั้น คืนไหน แก้วถาม น้ำเสียงเธอเริ่มแผ่ว เหมือนไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากรู้จริงหรือไม่ พ่อสมชายหลับตา คืนที่ต้นตาย คำพูดนั้นทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ เสียงใต้พื้นเริ่มดังแรงขึ้น ครืด ครืด เหมือนมีใครบางคนใช้เล็บขูดไม้ กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแสบจมูก พ่อสมชายหันไปที่ตู้เก่ามุมห้อง เขาคว้ากุญแจสนิมเครอะออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ มันจะขึ้นมาถ้าเราไม่ปิดผนึกมันอีกครั้ง แก้วมองเขาอย่างหวาดกลัว พ่อ สิ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นคืออะไร เสียงครืดหยุดลง แล้วเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งคู่ ทันใดนั้น แผ่นไม้ตรงกลางพื้นบ้านก็เปิดออกด้วยแรงบางอย่างจากข้างใต้ เศษฝุ่นและกลิ่นเน่าพุ่งขึ้นมาทันที ในเงามืดนั้นปรากฏแขนหนึ่งข้าง ซีดเหี่ยวและเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า แก้วกรีดร้อง เธอถอยจนหลังชนผนัง แต่พ่อสมชายกลับพุ่งเข้าไป เขายกกุญแจขึ้นเหนือหัว อย่ามายุ่งกับลูกฉันอีก มือจากใต้พื้นจับข้อเท้าเขาไว้แน่น เสียงกระดูกดังกรอบ พ่อสมชายทรุดลงกับพื้น เลือดไหลจากข้อเท้าอย่างรวดเร็ว แก้ววิ่งเข้าไปจะช่วย แต่พอเธอก้มมองลงในช่องนั้น สิ่งที่เห็นทำให้เธอหยุดหายใจ ร่างที่โผล่ขึ้นมาคือต้น แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอจำได้ ผิวของเขาซีดคล้ำ ดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยังขยับพูด พ่อ เธอไม่หยุด แม้ฉันจะตายแล้ว พ่อสมชายพยายามผลักตัวออก ฉันไม่ได้ตั้งใจ ลูกฟังพ่อนะ โกหก เสียงต้นแผดร้อง ร่างของเขาพุ่งขึ้นจากพื้น กลิ่นเน่าแรงจนแก้วแทบอาเจียน เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงคำราม แก้วคว้ามีดจากโต๊ะ เธอไม่รู้ว่าควรช่วยใคร ทุกอย่างหมุนวนเหมือนฝันร้าย ต้นยื่นมือไปหาเธอ แก้ว มาหาฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น แต่พ่อสมชายร้องห้าม อย่าแตะมันมันไม่ใช่ต้นอีกต่อไปแล้ว ทันใดนั้นพื้นบ้านสั่นอีกครั้ง รอยแตกแผ่กว้างออกไปทั่ว เสียงครวญครางต่ำๆดังมาจากใต้ดิน เหมือนมีวิญญาณอีกนับสิบร้องประสานกัน พ่อ แก้วร้องไห้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงออกมาได้ พ่อสมชายหอบหายใจ พ่อเคยฝังพวกมันไว้ที่นี่ พวกคนงานที่ช่วยพ่อขุดศพต้น พวกเขาตายหมด พ่อฝังคนไว้ใต้บ้านเหรอ แก้วแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พ่อสมชายพยายามคลานไปที่กล่องไม้ เขาหยิบจดหมายอีกแผ่นที่ซ่อนอยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่พ่อไม่อยากให้เธอเห็น เขายื่นจดหมายให้เธอ มือสั่นจนกระดาษเปียกน้ำฝน แก้วเปิดอ่าน ตัวอักษรนั้นเขียนด้วยเลือด ถ้าเธอได้เจอสิ่งนี้จงหนีจากบ้านนี้ให้ไกลที่สุด พ่อสมชายไม่ได้ฝังศพฉันไว้เพื่อซ่อนความผิด แต่เพื่อกักขังสิ่งที่อยู่ในตัวฉันไม่ให้หลุดออกมา เธออ่านจบมือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง สิ่งที่อยู่ในตัว หมายความว่ายังไง ต้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาเริ่มเปลี่ยนสีเป็นดำสนิท ปากของเขาแสยยิ้ม ตอนฉันตายพ่อไม่ได้เผาฉัน เขาฝังฉันทั้งที่ยังไม่ตาย และตอนนี้ฉันไม่ใช่แค่คนอีกต่อไปแล้ว เสียงฟ้าร้องคำรามจนบ้านสะเทือน หน้าต่างเปิดออกเอง ลมแรงพัดเข้ามาจนเทียนดับหมด เงาของต้นขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนถูกบางสิ่งจากข้างในผลักออกมา พ่อสมชายตะโกน แก้วหนีไป แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลพราก ร่างของต้นเริ่มแตกออก เสียงเนื้อฉีกดังก้อง และจากภายในร่างเขา มีบางสิ่งสีดำข้นค่อยๆไหลออกมา มันมีรูปร่างคล้ายคน แต่ไม่มีหน้าไม่มีตา เพียงเสียงกระซิบเบาๆ เลือดของพวกเจ้า คือสิ่งที่ปลุกข้า ไฟในบ้านติดขึ้นเองทีละดวง แสงสลัวส่องให้เห็นเงามืดมากมายบนผนัง ทุกเงาขยับ เหมือนกำลังหันมามองเธอ แก้วเริ่มกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับหายไปในความมืดนั้น มีเพียงเสียงของสิ่งมีชีวิตใต้พื้นที่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะจากใต้พื้นบ้านดังสะท้อนก้อง เหมือนมาจากหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน กลิ่นคาวเลือดลอยฟุ้งจนแก้วแทบสำลัก ลมหายใจของเธอขาดห่วง หัวใจเต้นแรงรัวเหมือนกลองศึก เงาดำที่ไหลออกจากร่างของต้นเริ่มรวมตัวกัน กลายเป็นรูปร่างสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ไม่มีใบหน้าไม่มีตา แต่กลับมีเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัวของแก้ว เลือดของพวกเจ้า เรียกข้าให้ตื่น แก้วถอยหลังจนชนผนัง มือเธอสั่น เธอพยายามคว้ามีดแต่ปลายเหล็กเย็นเฉียบจนแทบหลุดมือ พ่อสมชายคลานไปข้างหน้า เขาพยายามพูดทั้งที่เลือดไหลจากขา อย่าแตะมัน มันไม่ใช่คน มันคือคำสาปที่ผูกกับตระกูลเรา เงาดำหันไปทางพ่อสมชาย ทันใดนั้นมันยื่นมือออกมา มือของมันแหลมยาวเหมือนกรงเล็บ คว้าเข้าที่คอพ่อสมชายอย่างรวดเร็ว เสียงสำลักเลือดดังแผ่ว พ่อสมชายพยายามดิ้น แต่ร่างของเขาถูกยกขึ้นกลางอากาศ แก้วกรีดร้อง พ่อ ดวงตาที่ไม่มีของเงานั้นมองมาที่เธอ แม้ไม่มีลูกตาแต่เธอกลับรู้สึกได้ว่ามันเห็นทุกความกลัวของเธอ เธอคือสายเลือดสุดท้าย เสียงกระซิบดังแผ่วในหัว เจ้าต้องเป็นคนต่อไป ร่างของพ่อสมชายถูกเหวี่ยงกระแทกกำแพง เลือดสาดเป็นลายยาว ร่างเขาทรุดลงกับพื้น ดวงตาเปิดค้าง ไม่ขยับอีก แก้วตัวแข็ง โลกทั้งใบของเธอหยุดนิ่ง น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว ต้นที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มทรุดลง สีหน้าของเขากลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง แต่ดวงตายังหม่นลึก แก้ว เธอต้องหนีมันต้องการเลือดของเรา ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งนาย แก้วตะโกนทั้งน้ำตา เธอคว้ามือเขาไว้แน่น แต่ทันใดนั้นร่างของต้นเริ่มสั่น เลือดสีดำซึมออกจากผิว เขาจ้องหน้าเธอด้วยแววตาเจ็บปวด ข้างในฉันมันยังอยู่ในนี้ มันคือสิ่งที่พ่อพยายามฝังไว้กับฉัน เธอส่ายหน้า ไม่ อย่าพูดแบบนั้นนายยังเป็นต้นของฉันอยู่ ต้นพยายามยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แก้ว ถ้าเธอรักฉันจริง เธอต้องฆ่าฉันก่อนที่มันจะออกมาหมด แก้วสั่นหัว ไม่ฉันทำไม่ได้ เงาดำเริ่มเคลื่อนไหว มันคืบคลานไปทั่วห้อง พื้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นดำสนิท กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนเหมือนอยู่ในหลุมศพ แก้วมองไปที่ร่างของต้น ดวงตาเขาเริ่มกลายเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง เสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากอกของเขา แก้ว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของต้นอีกต่อไป เขาก้าวเข้าหาเธอ แรงลมกระแทกจนหน้าต่างแตก ฝุ่นและเศษไม้ปลิวว่อน แก้วถอยหลังมือคว้ามีดแน่น น้ำตาไหลพราก เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกแล้ว ขอโทษนะ เธอพูดเบาๆ เธอแทงมีดเข้าไปตรงกลางอกของต้น เสียงเนื้อฉีกดังแผ่ว เลือดสีดำพุ่งออกมาเต็มมือของเธอ ต้นมองหน้าเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น เธอทำถูกแล้ว เขาทรุดลงกับพื้น ร่างของเขาเริ่มกลายเป็นเถ้าดำละลายไปในอากาศ แต่เงาดำกลับยังไม่หายไป มันลอยขึ้นสูง ขยายตัวจนเต็มเพดานบ้าน เสียงหัวเราะก้องไปทั่ว เลือดของพวกเจ้าตื่นข้าแล้ว คำสาปนี้ไม่มีวันสิ้นสุด บ้านทั้งหลังเริ่มสั่น ไฟทุกดวงดับมืด พื้นไม้แยกออกเป็นร่องลึก เหมือนช่องว่างของหลุมศพขนาดใหญ่ แก้วพยายามวิ่งหนี แต่บางสิ่งจากใต้พื้นคว้าขาเธอไว้แน่น เธอกรีดร้อง มือข่วนพื้นจนเล็บหัก เงาดำโน้มตัวลงมา เสียงกระซิบดังข้างหู ตอนนี้เจ้าคือของข้า จากนั้นทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเต้นช้าๆ ก่อนจะดับวูบ รุ่งเช้า ชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้นได้กลิ่นเหม็นไม่ลอยออกมาจากข้างใน เมื่อพวกเขาผลักประตูเข้าไป ก็พบเพียงบ้านว่างเปล่า มีคราบเลือดเกรอะกรังบนพื้น และกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ตรงกลางห้อง บนฝากล่องมีลายมือสั่นๆเขียนไว้ด้วยเลือดสด อย่าเปิดมัน ถ้าไม่อยากให้สิ่งนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่คนหนึ่งในนั้น ชายหนุ่มที่อยากรู้อยากเห็น ค่อยๆเกื้อมมือไปเปิดฝากล่อง กลิ่นคาวเลือดพุ่งออกมา พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา เลือดใหม่ เพื่อเริ่มคำสาปอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องก้องลั่น และทุกอย่างในบ้าน ดับเงียบลงอีกครั้ง สายหมอกยามเช้าคลุมทั่วไร่หลังบ้าน กลิ่นดินชื้นหลังฝนยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ บ้านไม้เก่าหลังนั้นเงียบงัน ไม่มีเสียงคนไม่มีแม้แต่เสียงนก เจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านยืนมุงกันอยู่หน้าประตู ในมือของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ถือกล่องไม้เล็กๆที่ถูกพบเมื่อคืนก่อน ฝากล่องยังมีคราบเลือดแห้งกรัง ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก หญิงชราผมขาวที่เป็นคนเก่าของหมู่บ้านเอ่ยขึ้นเสียงแผ่ว บ้านนี้มีเรื่องตั้งแต่รุ่นพ่อของพ่อสมชายแล้ว เขาเคยไปยุ่งกับของต้องห้ามใต้ดิน เขาขุดศพเก่าเพื่อเอาของในหลุม ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครในตระกูลนี้อยู่ดี ทุกคนเงียบ สายตาจับจ้องที่กล่องไม้ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบจนเห็นรอยแตกบนฝา เหมือนบางสิ่งข้างในยังคงหายใจอยู่ เจ้าหน้าที่วางกล่องนั้นไว้ใต้ผ้า เตรียมจะนำไปเก็บเป็นของกลาง แต่ก่อนจะยกออกจากบ้าน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากใต้พื้น เสียงเคาะเบาๆ สามครั้งชัดเจน ทุกคนมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร ชายคนหนึ่งรีบเดินออกจากบ้าน หญิงชราทำเพียงยกมือไหว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อย่าไปแตะมันอีก ให้บ้านนี้อยู่เงียบๆแบบนี้เถอะ เพราะบางวิญญาณไม่อยากถูกปลุกอีกครั้ง หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเข้าใกล้บ้านของพ่อสมชายอีก ต้นหญ้าเริ่มขึ้นคลุมทางเดิน หน้าต่างบ้านถูกลมตีจนแตกทีละบาน และเมื่อถึงคืนฝนตก ชาวบ้านที่ผ่านถนนเส้นนั้นมักได้ยินเสียงแผ่วๆลอยมาตามลม เสียงผู้หญิงร้องไห้ สลับกับเสียงผู้ชายกระซิบว่า อย่าเปิดมัน และในทุกเช้าวันต่อมา หมอกหนาทึบจะล้อมบ้านไว้แน่น เหมือนไม่ต้องการให้ใครมองเห็น กล่องไม้เล็กๆ ยังคงอยู่ที่เดิม เงียบแต่ทุกคนรู้ว่า ข้างในนั้นยังไม่สิ้นสุด จบ